เมื่อตัว องค์กรคุณเนี่ยมีการเก็บข้อมูลของตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยใช้ฐานความยินยอมตัวอย่างเช่นคุณเก็บข้อมูลสุขภาพหรือว่าข้อมูลลายนิ้วมือนะฮะที่ต้องมีการขอความยินยอมเนี่ย
ครับผม
คุณก็จะต้องให้สิทธิ์เขาด้วยในการที่จะถอนความยินยอมในส่วนนี้ด้วยนะครับผม
ขอถอนความยอมนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการตลาดโดยตรงเนอะเราจะเห็นชัดเจนว่าเราแบบ
อืม ใช่ใช่
direct marketing หรืออะไรเงี้ยเราไปปุ๊บขอ
ใช่ครับถูกต้อง
consent นะครับหรือขอเราไปทำขอแบบให้ทำแบบประเมินอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเมื่อมีการขอความยอมสิทธินี้ก็ต้องเราก็ต้องสามารถให้เขาถอนความยินยอมได้นะครับผม
ครับ ใช่ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็อยู่ใน มาตรา 19 นะครับผมซึ่งถ้าไม่ทำเนี่ยก็มีโทษเหมือนกันก็คือทางโทษทางปกครองเนี่ยปรับไม่เกิน1 ล้านบาทนะครับอาจารย์เน็กแล้วสิทธิ์เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงกับองค์กรบ้างอาจารย์เน็ก
สิท ธิในเรื่องการถอนความยินยอมนะครับก็เรามานั่งคิดว่าตัวเราเองเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเราไม่ต้องจินตนาการว่าเราเป็นองค์กรหรือเป็นอะไรเงี้ยเรานะครับเราเคยอาจจะเคยให้ความยินยอมกับบางที่บางอย่างไว้นะครับอย่างเช่นผมอาจจะแบบว่าเห็นแก่ของฟรีนะครับเรื่องนี้ก็เป็นตัวผมเองนะเห็นแก่ของฟรีให้ความยินยอมบางอย่างไปปุ๊บเอ๊ะ
ใช่ใช่ ครับ อืม
ให้ไปแล้วเขาให้ตอบแทนแล้ว สักพักหนึ่งก็
อืม ครับ
รู้สึกว่ามันเราไม่ได้ใช้แล้วเราไม่ได้ใช้ประโยชน์นั้นแล้วอะไรเงี้ยแน่นอนครับการที่เราเก็บข้อมูลส่วนบุคคลไว้มากมันก็ย่อมมีปัญหาในการเก็บนะครับอย่างเช่นเก็บเยอะเกินไปนี่นะฮะทีนี้เราก็มาดูกันว่าครับ
อืม อืม
ถ้าเราใช้สิทธิ์ขอความยอมนะครับหรือหลักในการถอดถอนความยอมต้องเป็นประมาณไหนบ้างครับ
โอเคก็คือ key หลักเลยที่องค์กรเราเนี่ยควรจะเตรียมไว้อาจารย์เอกก็คืออย่างแรกคือทำโดยวิธีโดยง่ายวิธีโดยง่ายก็คือ
ง่าย
เมื่อเขาอย่างเช่นเขาให้ความยินยอมผ่านอิเล็กทรอนิกส์ในการถอนเนี่ยมันก็ต้องง่ายเหมือนกันก็คือใช้วิธีอิเล็กทรอนิกส์เช่นตอนที่คุณขอความยินยอมเขาเนี่ยคุณใช้วิธี tick box ให้เขายินยอมนะฮะในการถอนความยินยอมเนี่ยคุณก็ต้องใช้วิธี tick box เหมือนกันคุณจะใช้วิธีให้เขาส่งเอกสารให้เขาเซ็นซึ่งมันจะยากกว่าวิธีการ
ติ๊กบ็อก
tick box เนี่ยไม่ได้คือคุณจะทำให้มันง่าย
10 ฉบับอะไรอย่างนี้ไม่ไหว
หรือว่าง่ายกว่าวิธีตอนที่คุณขอความยินยอมก็ได้อาจจะมันขึ้นอยู่กับการออกแบบของคุณเลย
อันนี้แต่ว่า
แต่ต้องไม่ยากไปกว่าวิธีไม่ยากไปกว่าใช่ใช้คำว่าไม่ยากไปกว่า
ไม่ยากไปกว่าวิธีเดิม ทีนี้ไอ้คำว่าไม่ยากไปกว่าวิธีเดิมมันจะมีผมเคยเจอประเด็นหนึ่ง
อืม
วันหนึ่งที่ผมไปเคยไปทำ consult นะครับตอนขอความยอมขอเป็นกระดา
อืม
ษพิมพ์
ครับ
ขอความยินยอมติ๊กจึ๊บจึ๊บจึ๊บไป
อืม
แต่ตอนถอนความยินยอมให้ถอนความยินยอมผ่านทางเน็ต คุณเข้าเน็ตไปช่องทางนี้ติ๊บติ๊กเอาออก เอ๊ะทำได้ไหมเราเห็นแล้วว่าสองกระบวนการไม่เหมือนกัน
อืม ต่อมาเนี่ยมันคือทำตอนไหนก็ได้อาจารย์เน็ก
ตอนไหนก็ได้นี่อันนี้ผมขออนุญาต
คือยังไงมันดูค่อนข้างที่จะ unclear นิดหน่อยอาจารย์เน็ก
ตีสองได้ไหม
อาจารย์คิดว่าได้หรือเปล่า
ก็เมื่อไหร่ก็ได้นี่เนอะ
อ่า
จริงๆได้ครับผม
อืม
ก็คือเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับจะใช้ สิทธิ์ในการขอถอนความยอมตอนไหนก็ได้
อืม
ผมอยู่ดีผมแบบเกิดอยากจะถอนความยอมตอนตีสามตีสี่ผมก็สามารถทำได้
ต่อมาเนี่ยหัวใจหลักข้อที่3เนี่ยอาจารย์เอกมันคือแจ้งผลกระทบนะฮะก็คือยังไงบ้างก็คือคุณตัวองค์กรคุณเนี่ยจะต้องแจ้งผลกระทบว่าในการที่ตัว องค์กรเนี่ยการที่คุณขอถอนความยินยอมแล้วองค์กรถอนให้คุณเนี่ยมันมีผลกระทบ ว่าเฮ้ยคุณถอนความยินยอมไปเนี่ยคุณจะไม่ได้รับ บริการ
สิทธิประโยชน์
สิทธิประโยชน์เรื่องของการตลาดอะไรพวกนี้นี่นี่นี่นะที่คุณเคยได้มันจะมีบางองค์กรที่ใช้วิธีนี้ก็คือเขามาขอถอนความยินยอมแต่ว่าองค์กรเนี่ยบอกว่าทางคุณลูกค้าครับในการถอนความยินยอมเนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยอาจจะสูญเสียการสะสมแต้มหรือว่าสิทธิประโยชน์ด้วยอาจจะให้ตัวนี้เนี่ยมาล่อเพื่อให้แบบ
ผลประโยชน์
ทางลูกค้าเนี่ยมองว่าเอ้ยในการที่ฉันจะถอนไปเนี่ยผลกระทบมันคืออะไรบ้างอาจจะรู้สึกว่าแบบเสียมากกว่าได้เขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้เนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ขององค์กรที่ออกแบบมาในส่วนนี้อาจารย์เอก
ครับแต่ก็โดยหลักก็คือถ้าหากจะต้องมีการถอนความยินยอมเลยก็ตามจะต้องแจ้งผลกระทบว่าหากคุณถอนความยินยอมแล้วคุณอาจจะเสียผลประโยชน์อะไรบางอย่าง
อืม อืม อืม
เท่านั้นเองครับนี่คือหลักของมันนะครับ
อืม
และสุดท้ายครับ การถอนความยอมใช้ได้เฉพาะฐานการขอความยินยอมเท่านั้น
อันนี้มัน common sense อยู่แล้วอาจารย์เอกคือคุณถอนความยินยอมได้เฉพาะฐานความยินยอมคือ
เนาะ ถอนสัญญาได้
ถ้าองค์กรคุณเนี่ยเก็บมาโดยใช้ฐานสัญญาฐานปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยแล้วตัวเจ้าของข้อมูลเนี่ยมาขอถอนความยินยอมเนี่ยทำได้ไหมอาจารย์เอกมันดูตลกมากเลย
เอาโดยหลักๆนะคือมันไม่สามารถทำได้
ไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้
เราคิดกัน เล่นๆนะครับเราเซ็นสัญญากันระหว่างสมมติอาจารย์บอยกับอาจารย์เอ็กซ์นะครับเซ็นสัญญากันครับแล้วว่าเราจะมีการกู้ยืมเงินกัน
อืม อ่า
ทีนี้ ผมด้วยความที่เป็นลูกหนี้บอกใช้สิทธิ์ของเจ้าของข้อมูล เอาข้อมูลฉันออกได้ไหมอ่ะมันก็จะไม่ make sense แล้ว
มาถอนความยินยอมในการเก็บข้อมูลที่ฐานสัญญาอันนี้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่า
ครับผม
อันนี้จำไว้เป็นคีย์หลักเลยว่าการถอนความยินยอมเนี่ยใช้คู่กับฐานความยินยอมนะครับผม
เท่านั้น
ใช้คู่กันอยู่แล้วเป็นเรื่องที่common sense อยู่แล้วนะครับ
ครับผมก็เรามาคิดง่ายๆครับถ้าสมมติว่าผมถอนถ้าเมื่อกี้สักครู่นี้เขาผมถอนไปปุ๊บแล้วเกิดคดีว่าผมชิ่งหนีอ่ะ
อืม อืม
ทางอาจารย์บอลนี้ ซวยเลยนะครับผม